ยามเย็นๆที่โคกหนองนาผมครับตอนนี้พาพี่ๆน้องๆนะ ผมอยากจะกินหมกปลาซิวครับก็บอกว่าน้ามี มองปลาซิวบอเอามาแล้วครับก็พอได้กินอยู่นะไม่ไม่ได้เยอะมากแต่พอได้กินนะ ตามที่เห็น ส่วนทางด้านนี้ลูกชาย ฝึกหว่านปลากับน้าเขาอยู่ ไม่เยอะถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่แต่พอได้กินนะครับ ทางด้านนี้เยอะเลยมันขึ้นเต็มเลยทางด้านนี้ อืม
ลอยเลยโอ๊ะลอย โอ้หลุดแล้วนะหลุดแล้วนะที่ทำไมนั่นน่ะตัวใหญ่นั่นนั่นนั่น
ไหนไหน
อืมอันนู้น ยามเย็นๆครับมาที่โคกหนองนาครับ อ่ะ มีปลาบึกอยู่สี่ห้าตัวนะนารัน ปลาบึกมีอยู่สี่ห้าตัว
เองลงฝั่งนี้ที่ได้ไงมันวิ่งไปทางนู้น
เออไล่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 หน่อยสไปซ์ลงไล่หน่อย
ยากนะเนี่ย
<laughs> เนี่ยสนุกสนานกันเลยนะยามเย็นๆ
มองมือเราลงเราจะไหน
อืมก็เป็นบ่อที่ไม่ลึกเท่าไหร่ครับผมก็จะ ไว้ให้เด็กๆฝึกเล่นโอ้โดดโดดโอ้โดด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  อืม อืมเอาเอาไล่มาไล่มาไล่มา
ตีน้ำเลยตีน้ำ
อ่า รอดูรอดูรอชมผลงาน จะงมหรือจะลาก
น้ำเดือดน้ำเดือด
ลองดูซิพี่นิวลองงมดูซิ ลองงมดูซิ จะดึงขึ้นเลยบ่ เอาลองดูลองดู
ดึงจับตำเลยอย่าดึงสูงลากมาลากมาเลย
ลากไปให้ตะลานสิ
อย่างนั้นแหละ ถ้ามันติดอะไรเราก็ไปปลด
อืม
ลากมาเลย
ยามเย็นๆครับพามาดูกันครับ บ่อเนี่ยปลาช่อนปลาดุกเยอะนะ ไม่งมบ่
ผมว่าคิดว่าจะเอาไปปล่อยจ้ะ
ได้ปลาอะไร
ปลาดุก
จะเอาไปปล่อยบ่ อือ อืม
รับอยู่ที่ไหนอะจ๊ะ เออ เห็นไหม ต้องดึง
ปลาทับทิมปลาทับทิม
โอ้โหเลยเอ้ย
ฮะ
เปียก
อะไรนะยาย ไอ้เกื้อไปกับพ่อมัน ไปสวนมัน
ลูกตอนนี้
เราแต่ตาม เฮ้ย โอ้ไปเลยไปเลย
ปลาอะไรพี่ อืม ปลานิล ปลาทับทิมปลาตะเพียนโอ้ปลาตะเพียนพอได้อยู่พอได้อยู่ นั่นละ อืม ประมาณนี้ครับ
ปลาทับทิมตัวใหญ่นะ
พอได้กินอยู่นะครับเนี่ยเห็นไหม
รีบปล่อยเลย อู้แรงเอ้ยเหนื่อยแน่มาเร็ว เอ้ยใช่
ได้ใส่หรือยังมองปลาซิวได้ใส่ยัง ไม่ไม่ไม่ยังเก็บไม่หมดบอกมองปลาซิว นะ เดี๋ยวเราเดินไปดูมองปลาซิว ทางด้านนู้น อืมพอได้กินครับอันนี้ผลจากการที่เราได้ทำเกษตรที่เรียกว่าเป็นโคกหนองนานะ อืมครับมันก็จะมี มีกิน มีพอมีพอกินครับมันอาจจะไม่ได้รวย จนกระทั่งได้กำไรมหาศาลหรอกครับแต่สิ่งที่ได้ก็คือเนี่ยพี่น้องได้มาอยู่ด้วยกันเรามีคลังอาหารที่มันสมบูรณ์ นั่นแหละคือสิ่งที่ผม ตั้งใจ อยากจะให้เป็นนะครับ หน้าแล้งมันอาจจะไม่ได้สวยมากครับ ระบบที่ได้วางไว้มันก็อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดแต่ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ อืม มาดูกันทางด้านนี้ อุ้ย ใครมาไออะไรรำเล่นนี่
ไม่ใช่หนูบ้าง
น่าจะเป็นหนูแหละเออหนูกัดตัวนั้น นี่ โอ้ เราได้ปลาตะเพียน อ้าวปลาซิวตัวใหญ่เนาะ ไข่อยู่อืมมีแต่ตัวไข่ไข่ตัวนี้ ดูเขานี่
ลงมันในห้องเงี้ยงไม่เคยโกรธไม่เคยหรือ
อืม พอได้กินครับ
บางบางบางเลยแต่ตกทุ่ม
อ่าเขากำลังเก็บปลากันอยู่นะ ปลาซิวตัวใหญ่ตัวใหญ่
อ้าวหล่นละหล่นละหล่นละ
อันไหนเป็นอันไหนนี่ทางนั้น
ไม่รู้หรอกเขา เอามาขึ้นอย่างนี้นี่
ปกติปลาซิวเนี่ยเขาสะบัดสะบัดมันก็จะตกลงเลยนะ เออเนี่ยเนี่ย
ยายก็ว่าอย่างนั้นแหละไม่รู้ เอามาแบบไหนนี่ หัวนี่หัว
ปกติก็สะบัดสะบัดเนาะเท่าที่เห็น
ใหญ่มาก
อืม
เออไม่ต้องถอดหรอกลง
ตึ๊ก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 เดี๋ยวมันก็จะหลุด
นี่สะบัดอย่างนี้มันจะหลุดเอง
ครับ
จะไม่รู้มันเอามาแบบไหนนี่
ยกขาแห
เอาอย่าเพนสู้สู้ ยก อย่าเพนสะบัดสู้สู้
มาแล้วนี่
เนี่ยอุ้ยสวย
เห็นไหม
ขาดไปอีกแล้ว
ไหน
โอ้ยเวรกรรม
ไหนโอ้ด้านนู้นเออดูไปดูไปด้านนู้นโอ้ ไปดูด้านนู้นไปดูด้านนู้น กำลังตื่นเต้นกันใหญ่เลยไหนไหน เป็นยังไง
เดี๋ยวมันคันเต้
พวกนี้มันเล่นจน
โอ้นู่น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  ไม่งมหมอนะลาน เออ เดี๋ยวงมเดี๋ยวงมเดี๋ยวไปดูกันครับ ฝั่งด้านนู้นฝั่งด้านนู้น ไหนโดนปลาบึกบ่อหรือไง อืม
กำลังบึกเอาเนาะ
อืม
ไอ้คูณบอกว่าอย่าเล่น
ระวังเจ้าปลาตายนะเออ
ไอ้นิวมันกลัวเลยนะมันโดนไปรอบหนึ่งอ่ะ
โดนสะบัดเลยบ่อหรือไง
โดนแทงไงโดนหาง
ตอนไหน
คลีบคลีบปลาบึกอ่ะ
บ่อ เดี๋ยวเราเดินไปดูด้านนู้นกันนะครับ เดี๋ยวจะลองลงงมกับเขาดูหน่อยนะครับ จะเป็นยังไง ยามเย็นๆครับมาหากับข้าวกันที่โคกของนานะ เจอไหมเจอไหมเจอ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  ปลาอะไรปลาอะไร
ปลาบึกมากนิว
เอ็งไปโยกแม่ทำไมถูก เร็วไว้
ก็อย่ายกวะ
ไหน
เบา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 
เออเออครูจะห้อยไข่ไหม
โอ้
ตัวใหญ่ไหมเลยมันไม่ไข่ เอาโยนมาโยนมา
โอ้ยมันการบนฟังนั่น
นี่นะนี่ อยู่นั่น ปลาอะไรค่อยๆไหนวะ
โอ้โห
โอ้เบาๆเด้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวังเด้อ
ระวังระวังหน่อย
ไหนวะไปไหน
โอ้โหไอ้นี่ปลาบึกลง
เฮ้ย
แตกสะเลยเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตลาดถอยเลย
โอ้เอาที่รอดิ
โอ้โหตัวใหญ่เลย
โอ้รายการไปดูนั่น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 
เอานะนะครูโยนทางนู้นเลย
นี่ไม่บาดขา
ใครใครใคร
โยนเลยโยนฝั่งนู้นเลย
ไปเอาด้วยนะ
เอ๊ะให้แม่ไปเอา โอ้ มีแล้วมีตัวน้อยถ้ามันมีแล้วหินเต็มๆ
นึกว่าปลาอะไรอู้
ปลาบึกเลยบอลนาราน
ผมว่าคิดว่าจะปลาบึก
จับโชว์เหรอ
โอ้บังโยตาตัวอะไร
ปลาตะเพียนมีแต่ตัวใหญ่ๆนะปลาตะเพียน ตัวเล็กปล่อยมัน
ปล่อยตัวเล็กๆเด้อ
อะไรไหม
ใหญ่มากใหญ่
นี่ไม่ยกโชว์ดิปลาบึกอ่ะ
เฮ้ย เนี่ยเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย นี่ก็ปลาตะเพียนอ่ะจับไปนิ่มๆเลยอ่ะ
ยกโชว์ดิ
ปลาปลาบึก
ปลาตะเพียน
ปลาเนี่ยปลาดุกไม้พี่เดียว
ไม่ใช่ปลาดุกหรอกตัวโคตรใหญ่เลย
บอก
ยกโชว์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นมาโชว์เดี๋ยวขึ้นมาโชว์เดี๋ยวลากเดี๋ยวลากเวลาจับระวังระวังเด้อ
ไห
นไหนไหน ระวังระวังมันเหวี่ยงเด้อถ้าถ้าโดนระวัง
รีบมันดิมันจะแทง
นั่นแหละก็กลัวๆต้องระวังระวัง
นี่นี่นี่มันเลยจัน
ไหนไหนไหน
นี่นี่นี่
ไหน กดกดหัวลงมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมจับหางมันขึ้นดูก่อนว่ามันไปแล้วกันนี่
ไปแล้วเหรอ
มันยังติดแหอยู่นี่
บอก
นี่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 
เดี๋ยวเอาทำไมปล่อยอ่ะ ปล่อยทำไมอ่ะ
จับ
แล้วทำไมปล่อยอ่ะ
เออนั่นแหละมันอยู่มันมันยังติดอยู่น่ะ
โอ้หางหางหาง
หางหางหาง
อันนี้ลูกมันเหรอโอ้ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แม่มันละแหละ
ปล่อยไว้ก่อนปล่อยไว้ก่อน
ปล่อยไว้
อยู่กับมัน ปลาบึกปลาบึก
ไอ้นิวเจอ
แล้วมันจะเหวี่ยงเรา ระวังระวังเจอปลาช่อนไหม
ไม่เจอเลย
เออ
มีแต่ปลาหนึ่งปลา
โอ้อยู่ไหนหลับไปไหนหลับ
มันกรูบอกกรูไว้เนอะไว้อันเจ้าเล็กไปกรูนี่อันบ้านสิใจเจ้า เออ
จะได้อ่ะ
เอามือก็ผม
ปลาอะไรจัน
อันนี้ปลาอะไรวะ ตัวเล็กๆ
ตัวเล็กๆปล่อย
ปลาเล็กๆปล่อยมาเลย
น่ะ
อันนี้คือปลาบึกแล้วมั้งนี่
ระวังด้วย
ตัวเล็ก ตัวเล็ก ปลาบึกตัวเล็กอ่ะ
มันโอ้มันมันตัวเท่ากันเลย
นี่ไม่จับดวนนี่ลื่นๆเลยเนี่ย
ปลาดุกหรือเปล่า
ปลาดุกหรือเปล่า นี่มืออยู่นี่
ปลาดุกจามจับนั่น
ตัวใหญ่มันประมาณตัวเท่าคนนะที่เขาไปจับกันนะ
ร้อยโล
โอ้แล้วอย่างงมว่านานเดี๋ยวปลามันตาย
เอาขึ้นเลย
ไหนเอาปลาเอาปลานั่นขึ้นดิ
แล้วก็โอ้มาทางนี้เพื่อมันได้ปลาซ่อนน่ะ
เดี๋ยวเจอยังโอเคยัง
หลังจังหนาว
ดักให้ลูกจะอะไรบ้าง
อันนี้ขนาดขนาดตัวเล็กๆนะเลยตัวที่มันเป็นร้อยกิโลแล้วเขาเอากันยังไง
อาจารย์ดึงให้ดิผมจะปลดให้
ฮะ
ดึง
ดึงขึ้นเลยบ่
เออดึงขึ้นเลยไอ้พี่เลี้ยวออกจากให้ดู
หาปลาช่อนครับวันนี้แต่ไม่เจอปลาช่อนนะครับ เจอปลาบึก
ก็เนี่ยนะไปโมได้งานดูงานอยู่ไม่ลิงก็หรอก
มาปล่อยเมื่อ น่าจะประมาณปีที่แล้วนะ เข้าสู่ปีที่สอง
เรื่อยจัง
ตัวหนึ่งก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสักเอ่อถึงสองโลไหมนะลัน
ถึง
ถึงอยู่เนาะ
เอา
ครับ
เห็นเรียนนักมงไปตรงว่ายามา
จะได้ขึ้นโชว์โชว์โชว์
อะไร
กล้องให้หน่อย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่เต้ยเนี่ยกล้องอยู่ฝั่งนี้
ไปโชว์ไปโชว์ได้ ระวังระวังด้วย ปลาบึกครับปลาบึกครับเราได้ขึ้นมาแล้ว
มันมีตัวเดียวปุ๊
เอาไปปล่อยไหมนะลัน
ปล่อยปล่อยทางนี้แล้วเอาไปปล่อยที่ไหนจู่
นู่นไปไว้สระนู่นก็ได้ถ้าปล่อย
โอ้ยตัวที่สองตัวที่สองนี่นี่นี่
เออ เออพอห้อยปล่อยตู้
เดี๋ยวมันจะตายมั้ย
เออ
เดี๋ยวมันจะตายก่อนเออไปแล้ว
นั่นเด้ออยู่อยู่แต่ติดกับปลาบึก
สองติดกับปลาบึกเลยบอ
เอ้ยเอ้ย
ตัวเท่ากันเอง
เต้อันนี้คนเจียงครู ครูคนเจียง
เออทะเลไง อาจารย์จับปลาไว้แล้วรวมตรงนี้เลยนะ
โอ้ยใหญ่เลย
เออเดี๋ยว
เฮ้ยเมื่อกี้กระโดดตามเลยน่ะ
เออจับปลาไว้ตรงนั้น
ใหญ่จนน่ะ ใหญ่กว่าในครูอีก
ปลาช่อนก่อน
คนไม่เจอ
ได้ได้คำหาตรงนี้ที่ได้ตรงนี้
ใช่ผมเขาชอบนะ
ปลาบึกเรา
เราดูดิคลา
ประมาณโลกว่าๆสองโลหรอมั้งนี่
ไม่มี
ถึงสองโล
ถึงอยู่ โอ้ปลาทับทิมเยอะเลยนะ
คนจะมองไอ้เล็กเอง
อยู่งานสบายสบาย
โอ้ จะงมอยู่ว่าแบบนี้เนี่ย
ปลาบึก
นี่ตัวนึง
โอ้ หลายตัวเลย
ปลาบึกน่ะ
ไปทางไหนก็เจอ
สมพอแต่อันนี้มันสะดุ้งแล้วโดนตั้งหลายตัวนะ
เอายังไงอ่ะปล่อยเอาก่อนบอลหรือไง
เอาพี่เต้ยไปช่วยปล่อยไตรละ
ปรากฏหรือเปล่าจับด้วยจับ ปรากฏไม่ใช่ปลาดุกไม่ใช่ปลาดุกปรากฏแหละ
โอ๊ต ปลาอะไรนะพ่อที่เอามาปล่อยตอนนั้น
มันกินยังไงสิ
โอ้เราตราบ้านอะไรตรงตรงเย็นนี่กูได้กูจื้อนะ
เอ้ยยังกับปลาดุกเลย ปลาตะเพียนนั้นเอาออกเลยป่ะ
เออโอ๊ยเราก็จะจับเอ็ดนะ น้องเหรอ
เฮ้ยปลาทับทิมปลาทับทิม
ใหญ่ไหมนิว
เดี๋ยวดูก่อน
ปลาอะไรอ่ะ
อู้ใหญ่อยู่อู้ใหญ่
เออยายยายเอามาลูกเวทเอาลูกไปไปเอาลูกเวทไปเอา
มาให้พี่นิวโยนไปทางนั้น
แล้วแล้วอันเมื่อกี้ไม่กระโดดตามมันหรอ
โอ้ไม่กล้าจับหรอกมันบาดโอ้
บาดก็เตาเข้าก่อนด้วย
ไปแล้วไปแล้ว
เอ้า
เดี๋ยวเดินไปโชว์ก่อน
เออ
โชว์ก่อนโชว์ก่อน
กด กดกดดินน่ะเออกดให้มันแรง
บอกก็แต่พวกอันนี้ลิงตึกตัวนู้นมันปาก
ปลาบึก
ไปเลย
เลยอย่างนี้
มันจะหัว
พอเวียป้าเองบ้านเวกรี
ตะเฮา
เดี๋ยวร้อย
แต่อย่าลิงตึกตัวในได้น่ะ
นี่ นี่เลย
ใบเนี้ยนู่น
กดให้มันแรง
เตเวท่าไปป้าแหง
เออระวังมันหลุดมือ
ปลาบึกสองปี
ไหน ไม่ใหญ่
ไปเลย
ปีละโลหรือ
เลยนี่
มันก็ใหญ่อยู่
เปล่า
มันไม่ใหญ่
ไปถึงละมั้งสองโล
เนาะสองโลถึงละครู
เอาไปเลย
น่าจะถึงอยู่
อันนี้ปล่อยไหมอันนี้ปล่อยหน่อย
ปีละโลอ่ะ
นี่ล่ะ
ประมาณนี้ครับ เนี่ย ก็
เดี๋ยวนะ
คล้ายๆกับปลาสวายนะแต่ว่า
เดี๋ยวเราไว้วะ
หัวเขาจะใหญ่กว่า
หัวเขาจะใหญ่
ตาเขาก็ใหญ่
หัวโตตาต่ำนะครับ
เออ
ลักษณะพิเศษก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือสองปีครับได้ขนาดนี้ เดี๋ยวเราจะปล่อยลงต่อนะ
ปล่อยลงต่อ
นี่เด็กสนายตา
โอเคครับ ประมาณนี้
น่ารักเปล่า
นี่เมาเมาเราก็ตารามมักขนม
งัดกระนั่งไปเลยเงี้ย
กล้วยหอมแก่แล้วนั่นน่ะ
นะหาตีตีตีสั้น
ลูกเป็ดตั้งนานไหม
บอก
ตอนนี้อยากกลาง
แต่ไม่อยากฝากตัวนกมันกินค่ะ
เอ๊ะ
ด้านนู้นกำลังสู้รบกันอยู่
เออ ผมจะ
โน่นโน่น มานี่ครับ
โอ้ยชาลีเลย
โอเค
สองร้อย